สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ข้อยเองจะพาพี่น้องมารับชมบันยากาดในบ้านอาหัง
บรรยากาศแบบนี้สิบ่เกิดขึ้นได้เลยนะครับผมหากแบบบ่มีคำว่าวิถีชีวิตอีสานผมว่าคำว่าวิถีชีวิตนี่มันกว้างซะจนแบบเฮาบ่กล้าสิบอกว่าความหมายอีหลีมันคืออีหยังแต่ว่าสุดท้ายแล้วต่อให้มันบ่ได้มีความหมายแบบตายตัวนะครับสำหรับคำว่าวิถีชีวิตแต่ผมว่าความสวยงามมันน่ะตายตัวแบบเป๊ะๆเลยครับเพราะว่าบ่ว่าสิกลับมาเฮ็ดแบบนี้อีกจักสิบเทื่ออีกยี่สิบเทื่อสุดท้ายแล้วมันก็มีความสุขคือเก่าบ่ว่าเฮาสิห่างหายกับมันไปอีกโดนปานใดบ่ว่าเฮาสิผ่านเรื่องราวนี้มาอีกแล้วยี่สิบปีสามสิบปีแต่ว่าเฮากลับมาเฮ็ด
เอาสิเว้าว่าอยู่ในบ้านนอกมันดีกว่าในเมืองเด้มันก็บ่แม่นเพราะบางคนเพิ่นก็บ่ได้มักบ้านนอกบางคนก็มองว่าการอยู่บ้านนอกยากลำบากต่อการไปนั่นไปนี่ไปนี่ไปนั่นบางคนก็สิมองว่าเออในเมืองโอสัญจรไปยากโอ้รถหลายลำบากยืนคนละจุดมันก็เห็นคนละมุมมันก็แตกต่างกันไปอย่างเขามองอีสานเฮาว่าเป็นภาคที่แบบว่าค่อนข้างต่ำค่อนข้างทุกข์ยากมันดีแล้วไอ้สิ่งที่ผมได้สัมผัสได้อยู่เนี่ยโคตรภูมิใจเลยที่ได้เป็นคนอีสานหรือได้เป็นคนบ้านนอกเนี่ยโคตรภูมิใจเลยครับได้ใช้ชีวิตอยู่กับความเป็นจริงความพอดีความบ่ปรุงแต่งบ่ดัดจริตมันคือสมดุลของมนุษย์ที่มันสมควรที่จะเป็นครับใช้ชีวิตให้มันง่ายๆอย่าลืมว่าต่อให้เฮาดิ้นรนส่ำใดเรียบหรูส่ำใดปลายทางเฮาหนีความจริงบ่พ้นก็คือตายมันเหมือนโรงละคร
ใช้ชีวิตแบบสบายสบาย ไม่ต้องไปแข่งกับใคร มีเท่าที่กิน ยินดีกับสิ่งที่เรามี ภูมิใจกับสิ่งที่เราหามาได้ เท่านี้ก็มีความสุขที่สุดแล้วนะครับ
เอาสิเว้าว่าอยู่ในบ้านนอกมันดีกว่าในเมืองเด้มันก็บ่แม่นเพราะบางคนเพิ่นก็บ่ได้มักบ้านนอกบางคนก็มองว่าการอยู่บ้านนอกยากลำบากต่อการไปนั่นไปนี่ไปนี่ไปนั่นบางคนก็สิมองว่าเออในเมืองโอสัญจรไปยากโอ้รถหลายลำบากยืนคนละจุดมันก็เห็นคนละมุมมันก็แตกต่างกันไปอย่างเขามองอีสานเฮาว่าเป็นภาคที่แบบว่าค่อนข้างต่ำค่อนข้างทุกข์ยากมันดีแล้วไอ้สิ่งที่ผมได้สัมผัสได้อยู่เนี่ยโคตร